สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้จะแนะนำวิธีการทำการ์ดโดยใช้แผ่นรองตัดสำหรับการ์ด และการ์ดแบบสอดสำหรับเครื่อง Cricut Joy ที่จะช่วยให้คุณได้ทำการ์ดในแบบของตัวเอง โดยที่ไม่ต้องใช้กาว ความชำนาญพิเศษ และอุปกรณ์มากมาย ในเวลาเพียงไม่กี่นาที มาเริ่มกันเลยดีกว่า เลือกอุปกรณ์แล้วก็เปิด Design Space App กดเลือกโปรเจกต์การ์ด ทำตามขั้นตอนจนถึงขั้นตอนการโหลดแผ่นรองตัด ดึงพลาสติกหุ้มแผ่นรองตัดออก สอดด้านหลังของการ์ดเข้าไปทางด้านซ้ายของแผ่นพลาสติกที่อยู่ตรงกลาง ให้ส่วนบนของการ์ดอยู่ติดกับด้านบนของแผ่นรองตัด กดให้ติดกับแผ่นรองตัด สอดแผ่นรองตัดด้านที่มีลูกศรเข้าไปในเครื่อง เมื่อตัดเสร็จแล้ว ลอกการ์ดออกจากแผ่นรองตัด สอดแผ่นการ์ดเข้าไปตรงมุมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ